กลุ่มงานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการ โดยมีดรนพวรรณชาติมนตรี ผู้ช่วยอธิการบดี รับผิดชอบงานด้านวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และมีนางลำพึงบัวจันอัด เป็นหัวหน้ากลุ่มงานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีภารกิจในการให้บริการ สนับสนุนการเรียนการสอน การศึกษา การวิจัยของบุคลากร นักศึกษา และบุคคลทั่วไป กลุ่มงานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ปัจจุบันมีการรวม สาม หน่วยงานเข้าด้วยกันคือ หนึ่ง งานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นแหล่งบริการทรัพยากรสารสนเทศที่หลากหลายประเภท เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน การวิจัยของมหาวิทยาลัย อีกทั้งยังเป็นแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนในท้องถิ่น ห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเปิดให้บริการทุกวัน โดยแบ่งการเปิดให้บริการตามช่วงเวลาดังนี้ ภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์และวันอาทิตย์ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และในช่วงปิดภาคเรียน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และปิดให้บริการในวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุดตามประกาศของทางมหาวิทยาลัย พื้นที่ในการให้บริการห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ตั้งอยู่ณอาคารบรรณราชนครินทร์ เป็นอาคารหกชั้น โดยมีการแบ่งพื้นที่ในการให้บริการดังนี้ บริเวณชั้นที่หนึ่งประกอบด้วย ห้องประวัติ ห้องบริหารงานทั่วไป เคาน์เตอร์ยืมคืน เคาน์เตอร์วารสาร สิ่งพิมพ์ต่อเนื่อง คอมพิวเตอร์สืบค้นเว็บ โอ แพค ห้องเด็ก ห้องสมุดดิจิทัลสร้างสุข ชั้นแนะนำทรัพยากร ชั้นหนังสือพิมพ์ ชั้นวารสาร ชั้นหนังสือเยาวชน ชั้นหนังสือรวมเรื่องสั้น ชั้นนวนิยาย ชั้นนิตยสาร ที่อ่านหนังสือ โน้ตบุ๊กโซน บริเวณชั้นที่สองประกอบด้วย เคาน์เตอร์บริการตอบคำถาม ห้องอ่านหนังสือ ห้องบรรณารักษ์ คอมพิวเตอร์สืบค้นเว็บ โอ แพค ชั้นหนังสือหมวดความรู้ทั่วไป ปรัชญา ศาสนาสังคม ภาษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ที่นั่งอ่านหนังสือ บริเวณชั้นที่สามประกอบด้วย ชั้นหนังสือหมวดศิลปะ วิจิตรศิลป์ มัณฑนศิลป์ วรรณคดี ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ เทคบุ๊ก ห้องวิจัย ห้องอ้างอิง ห้องฝึกอบรม Study Room คอมพิวเตอร์สืบค้นเว็บ โอ แพค และคอมพิวเตอร์สำหรับศึกษาค้นคว้า และโน้ตบุ๊กโซน บริเวณชั้นที่สี่ประกอบด้วย ห้องบรรยาย ห้องประชุม บริเวณชั้นที่ห้าประกอบด้วย เคาน์เตอร์บริการสื่อโสต จุดชมภาพยนตร์แบบส่วนบุคคล คอมพิวเตอร์สำหรับศึกษาค้นคว้า ห้อง mini theater Study Room และโน้ตบุ๊กโซน ในการใช้บริการห้องสมุดทุกครั้ง ผู้ใช้บริการต้องแต่งกายในชุดสุภาพเรียบร้อย สมาชิกและนักศึกษาต้องทำการสแกนบัตรก่อนเข้าใช้บริการทุกครั้ง หากนักศึกษาไม่แสดงบัตรจะต้องชำระค่าบริการในการเข้าใช้ ห้า บาท บุคคลทั่วไป สิบ บาท และนิสิตนักศึกษาสถาบันอื่นชำระค่าใช้บริการ ห้า บาท การบริการยืมคืน ทรัพยากรสารสนเทศ สมาชิกและนักศึกษาจำเป็นต้องแสดงบัตรและเขียนรหัสนักศึกษาลงในใบกำหนดส่งท้ายเล่ม โดยสมาชิกสามารถยืมทรัพยากรได้ ห้า เล่ม และส่งคืนไม่เกิน เจ็ด วัน สำหรับบุคคลภายนอกอนุญาตให้ยืมถ่ายเอกสารได้เฉพาะเนื้อหาบางส่วน และหากส่งทรัพยากรสารสนเทศล่าช้ากว่าที่กำหนดจะถูกปรับวันละ ห้า บาท สอง ศูนย์นวัตกรรมสื่อเพื่อการพัฒนา เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีสื่อสารการเรียนการสอนที่ทันสมัย และการผลิตสื่อที่ทันสมัยของอาจารย์ นักศึกษา และประชาชนผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้และฝึกใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานสื่อ เช่น การผลิตรายการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ งานถ่ายภาพนิ่ง งานตัดต่อกราฟิก โดยอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัย ซึ่งชั้นนี้ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการวิทยุกระจายเสียง ปัจจุบันออกอากาศรายการวิทยุท้องถิ่น คลื่นความถี่ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ห้องผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์ ห้องควบคุมการผลิต ห้องตัดต่อเสียง และห้องปฏิบัติการภาพนิ่ง ให้บริการถ่ายภาพแก่นักศึกษา อาจารย์ เจ้าหน้าที่ บุคคลทั่วไปในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด พร้อมกับเป็นศูนย์กลางในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อคนในท้องถิ่น โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ศูนย์นวัตกรรมสื่อเพื่อการพัฒนา เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ยกเว้นวันหยุดราชการ วันหยุดนักขัตฤกษ์ และวันหยุดตามประกาศของทางมหาวิทยาลัย สาม งานเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนองค์กร เป็นหน่วยงานที่พัฒนาให้บริการคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน การอบรมต่างๆ โดยเปิดให้บริการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยมากกว่า สามร้อย เครื่อง และให้บริการในการจัดอบรมให้กับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ด้านการให้บริการเครือข่ายของงานเทคโนโลยีสารสนเทศ ปัจจุบันมีการเก็บข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ที่ได้มาตรฐานเพื่อรองรับพระราชบัญญัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดังนั้นบุคลากร นักศึกษา และบุคคลภายนอกที่จะเข้าใช้บริการ จะต้องลงทะเบียนผ่านระบบตรวจสอบก่อนใช้บริการอินเทอร์เน็ตทุกครั้ง ทั้งนี้เพื่อเป็นการจัดเก็บข้อมูล เพื่อตรวจสอบหากมีผู้ใช้รายใดนำไปใช้ในการกระทำความผิด ในปัจจุบันงานเทคโนโลยีสารสนเทศได้ให้บริการเครือข่ายไร้สาย ครอบคลุมทั่วทุกจุดของมหาวิทยาลัยดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของมหาวิทยาลัย เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกรวดเร็วเพื่อรองรับการเรียนการสอนบนเว็บไซต์ ที่ปัจจุบันมีให้บริการ นอกจากนี้ยังมีบริการให้คำแนะนำนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที และบริการซ่อมคอมพิวเตอร์ให้กับหน่วยงานต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย รวมถึงมีบริการติดตั้งระบบแลน Wi-Fi ไฟเบอร์ออปติก ภายในมหาวิทยาลัยทุกพื้นที่ กลุ่มงานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ถือเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน การบริหารจัดการ และการให้บริการวิชาการ ที่มีการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ทำหน้าที่เพื่อพัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่น สนับสนุนพันธกิจและยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ให้เกิดผลอย่างเต็มประสิทธิภาพ สมดังปรัชญาขององค์กรที่ว่า สารสนเทศเป็นเลิศ เปิดโลกการเรียนรู้ ควบคู่การบริการ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ ก้าวทันเทคโนโลยี